สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่เจ็ดพฤษภาคมหกห้าเนาะ ทั้งสี่ฮานอย เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสามกับหกนะคะ ก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกหก หกเก้า ตัวรองก็คือสองกับศูนย์เนาะ ก็สองสาม สองสี่ สองแปด สองเก้า ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามตัวก็มีเก้าหกห้า หกห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง สามหกศูนย์ ต่อไปพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือศูนย์กับเจ็ดนะคะ ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามตัวก็แปดหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก ห้าสี่ศูนย์ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือเก้ากับสอง ตัวรองก็คือหนึ่งกับสี่นะคะ เก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเก้า สองสอง สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า หนึ่งก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ก็สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เก้า สามตัวก็หกเก้าสาม หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่เก้า สามเก้าสี่ อันนี้เราเน้นเก้าเด้อ เก้ากับสี่อันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เอาสามตัว เอาหัวข้างบนมันจับสามตัวก็ได้นะ เก้าสองหนึ่ง สองหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่เนาะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ ตัวรองก็คือเจ็ดกับห้านะคะ ตัวเด่นหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัวก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้า หนึ่งสองห้า แล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่ง วันนี้พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เลขมันจะมาเหมือนเหมือนกันเนอะ ก็เล่นด้วยกันได้เนาะ แต่เราให้รูดหนึ่งกับสี่แล้วล่ะ หนึ่งสี่เก้านะ แต่ว่าฮานอยเฉพาะกิจมันจะแปลกกับเขาหน่อยเนาะ แต่ว่าเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เดี๋ยวชอบเข้ากันเด้อ ถ้าเข้าฮานอยเฉพาะกิจแล้วจะมาต่อด้วย วี ไอ พี อย่างนี้ตลอด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่ฮานอยนะคะ ทั้งฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดค่ะ หนึ่งสี่เก้าเนาะ แต่ว่าตัวรูดมันไม่ได้เข้าตลอดหรอกเด้อ เอาตัวที่เราวางไว้ดีกว่าเนาะแนวทาง มันเป็นบางวันแค่นั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ฝนมันตกนะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ